เออขอเดินไปดูสวนหน่อยนะครับ น้ำลดลงมั่งแล้ว เมื่อวานมาไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ระดับเอวเลยนะ นี่ระดับหัวเข่า ขอเดินมาดูหน่อย โอ้ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ ประวัติศาสตร์ต้องบันทึกไว้ นะ บ้านท่านชาวฝรั่งท่าน เจิ่งนองไปด้วยน้ำ เอาไม่อยู่ละ สุดแรงต้าน สุดที่จะต้านไว้ โอ้ เป็นลำห้วยเลยนะครับ โอ้ โอ้เศษ ขยะเต็มไปหมดเลย โอ้โห เศษขยะเต็มไปหมด โอ้บ้านจะชายลูกเลย น้ำท่วมเป่งนองเต็มไปหมดเลย อ่ะทุกคนก็เจอเหมือนกัน ทุกคนก็เจออุปสรรคปัญหาด้วยเช่นกันอดเอา แล้วก็เบาบางละ แล้วไก่เราจะไป ไปกับน้ำแล้วมั้งนี่ ไปกับน้ำแล้วแน่ๆ โอ้เดี๋ยวค่อยซ่อมแซมใหม่ ค่อยว่ากันใหม่ คนที่ขึ้น เดือดร้อนกว่าเราก็มี เราแค่หน่อมแนม โอ้นี่มะละกอ มะละกอยังได้กินอยู่นี่เอาไว้ตามเด้อ ลูกหลาน ใครอยากกินอยากทานก็เอาไปตามได้ มาถ่ายเอาทะเลน้ำก่อน โอ้บริเวณ เตรียมเปี่ยมไปด้วยน้ำ โอ้เป็นลำห้วยเลยนะครับนี่ สุดยอด ขอบันทึกไว้นะครับ สวนพี่อาจ ก็เต็มไปด้วยน้ำ ต้นไม้สักทองเราก็ยังยืนตะงานอยู่ เคเดอร์ลูกยืนไว้เนอะอย่าห้ามล้มห้ามเอียงห้ามสุดนะ รักษาต้นเอาไว้ เทพาอารักษ์อารักษา ตาคุณยายตลอดเจ้าปีชาก็ดูแล ให้เอาเอง โอเคครับขอบันทึกไว้ครับ โอ้แมงแมลงยังได้พึ่ง ยังได้กินเวลาทุกยากเอากินเลยลูกกิน แบ่งสรรปันกันไปยามทุกข์ยาก โอ้ เปี่ยมเลยนะครับ น้ำเต็ม ทะลุทะลวงกันไปหมดเลย โอ้ ดีนะที่ต้นไม้สักยังอยู่ ไม่โค่นไม่ล้ม สุดยอด เล้าไก่ เล้าไก่ก็ยังอยู่ แต่ต้องมาซ่อมลุงใหม่ ทำไม ไก่ไก่ไทยไปไหนก็ไม่รู้ละ เฮ้ยไปไหนก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ เอาตัวรอดเจ้าก็แล้วกันข้าก็สุดวิสัย ข้าก็เอาชีวิตของข้ารอดเหมือนกันนะ น้ำก็ยังไหลเอื่อยๆอยู่นะครับ โอ้ โอ้เจ้า กิ้งกือ เกาะอยู่บนยอด นี่ครับ เกาะบนยอดต้นไม้ ที่ปลูกไว้ต้นปีบ ต้นปีบนะครับนี่โอ้รอดเด้อต้นปีบเด้ออย่างน้อยเป็นที่พึ่งของกิ้งกือ เดี๋ยวข้าช่วยเองไปลูกไป ช่วยช่วย ไปช่วยไปอยู่ที่ ไปไปอยู่ที่อื่นที่ปลอดภัย อันนี้ไม่ปลอดภัยอันนี้ไม่อันนี้ไม่ปลอดภัยอ่ะ ไปไปอยู่ที่ปลอดภัย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เอออยู่ตรงนี้ปลอดภัยกว่า อ่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า เออโอเคอยู่ต้น โคนต้นไม้นี่ พึ่งใบบุญต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ พึ่งใบบุญเปิ้น ปลอดภัย โอเคครับ มีทางออกนะครับ ทางออกไป ทางวัดได้ คุณป้าคุณลุงเอ้ยอีกหน่อยก็เข้าสู่ภาวะปกติ ค่อยออกไปวัดไปวาเด้อเจ้าปิชาก็ได้